สบายดีพี่น้องมากสุขสุขพระเจ้ามี้รรมโพกับสองสาวติดมหาซาเดลเพือเกลัวนาะพี่น้องน้องคนนี้กะมากินเขากินปลามนกันเด้อพี่น้องกับเวลาเช้าๆช้าเี๋ยนาะพี่น้องน้อเวลาเช้าวันบรรยากาศดีดีนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้กับมาได้กินปลาปีกปลาชิคปี้พาหมอพี่น้องนะกับปิ้งกบมักเครื่องหมักหัวเนาะพี่น้องเนาะงกินขาท่อแล้วก็นี่กั ในเจี๊ยบประบับมาพี่น้องมันนี่กันรอกเบิ้งพี่หน่องวะคือเสียง,กกงดังกงลก่องดังกล่องทว่าก็ทิ้งเราเนาะเจี๊ยบประบับอีกเลยสั่งลองมากินเบิ้งว่มันเสียบนักแสีบนาฉังใดเนาะพี่น้องทีมโฆษณาอืวแสีบเลิศเสีบหนาเนาะพี่น้อง,อง,อม,อองมันนี่สติก็เลยลองล่องสั่งมากินเบิ้งพี่น้องสามกล่องเนาะพี่น้องเนาะ สากาที่เรกินไนี้มันมันยรสชาติมันจะเป็นย่งไหนแสบางไหนน้พี่น้องมันเป็นแบบคือบบมันโฆษณาด้วยบอกนาพี่น้องไปนอกก็บรรจเพมบ้มันโฆษณาที่ว่าแสบแ้ๆพี่น้องเห็นอะไรมันโฆษณากินก็มาเขือมาซังอะไรกันกินก็ขอเนี้วะเฮ้ยที่แสบแค่แก้วบังเลย นี่กรเบิงแล้วเบิงอีกเอ๊ะน้อกสังมากินเบิงก,ก็น,น่ามันสแสบสันไดนมันคือโฆษณาเห็นเอกเส,ส,สีบคื้โฆษณารีบซองกล่องนี่เนาะหีจลกรบ่อะนี่เนอเจวประบ่อมเจวประบ่อแเสบแถสูเท,เทเียนจุกไม่เทียนจุกมันเทียนจา เนี่จนจนจยจ่าจช่างดูนะเจ้าป,ป้าบํากุ้งต้องลองนะนะพี่น้องเห็นโฆษณาขายมืาอนี้ดิีกรไดาสั่งมาลองกินเบิ้งเนาะพี่น้องเนอ้นองแบบเนี้ยลองเบิง้งเจ้งป้าบําพี่น้องลองเบิง้งเหมิงเสียบลีบอ่ะเจ้าปะาบํากุ้งต้องลองเนะี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไง หอมพี่น้องมันหอมแบบเวลาพี่น้องที่เขาโฆษณาไปกินยันต้าปลาต้ามยังแล้วก็เขานอนมองนอนไม่กินนะพี่น้องพี่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้วก็เลยล่าซ้ำไมากินนี่มันสิแซ่บนาดไดนพี่น้องเล่าถึง ลองชิมเองพี่น้อให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้กินน้ำกันเบิ่งพี่น้องนี่แหละรสชาติแจวบบอกปลาบำคนยังไงก็กินหมดแจวบักุง้งตังหลองเลยที่จักสั่งมาเนี่ย ครั blender, like. a, บไรก็เขาเหนียวพี่น้องสุติเกันหนึ่งมาเต้นก่องน้อพี่น้องนะมากพี่น้องมากที่ถอนน้ำกันอนุญาตกินเขากินปลาครับสำหรับ้าวน้พี่น้องเนาะเมื่อนไรก็ขึ้นสะทอนเซนไปนิดหนึ่งพี่น้องที่ผ่านประการใดก็ขอถอดขอเอาให้เดี่น้องเนอะมากอนุญาตกินเขาเจ้าบระักพี่น้องสิลองสิลองคำแหล็บมึงได้อพี่น้อง làm mọi Nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ว่าข้อกลุ่มมันอยากลดสารขกลุ่มบันอยากเส่ยงวะกนหนึงเสียงกว่ มันแบบภาษาคนละแบบนะพี่น้องมันแบบมันเป็นกินนะช้ำจะยากนะคะมันก็หนัก กักมัน บางเหมือนมาต้อตักเะพีนน้นงเ่เางแ้วามาอาโฟล์ักไม่คิดกันต้่งาใช้ให้่ดู จะไยท่ากินอ <c oughs> ือทำแบบไหนบ้างก็นะไม่เล่ก็ได้ก็คือยาแล้วก็คือยทยายายาอะไรยาข้อยาเ้หน้าที่ปิงปิงปิงปอง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những กองนะมันจังงามเลยเนาะฝุ่อบกเลยจนะหักหรือเนละ่าวัดนั่นแหละ กระแพอ้โหบเรียปบังเลย บัวลอยอยู่ในเขตสารวัตรเนี่ยพี่นอ้องนุ่นแหละบ้านบ้านท่านไช่เมืองช่ำเหนือเสียซิกงชงมากสั่งมากที่กินบัวลอยใกล้ๆนี่พี่นอ้องผ่้แมเ่เด้อพี่นอ้องมาจากเนือ้อผู้แแคงหัวพันก่อนมาไก่เติบพี่นอ้องมาจากแกงหัวพันจติงๆยังไม่เคยเห็นแกงหัวพันอยู่ใส่ที่แต่หูแต่ว่า ะเทศลาวก็แมนอยู่พี่น้องช่ำเนื้อผมมาจากช่ำเนื้อผมแต่ว่าสติกันอยูผ่าใสอ่พี่แต่ว่ากุ้งต้องร้องเยาว์บาบัมี่มาจากเนื้อผมนี้พี่หน้องโมเมนเราไก่เด้อพี่หน้องมาไก่เด้อพี่หน่องมาจากช่ำเนื้อผมเด้อ

cái mặc bọc mặc bọc mặc bọc mặc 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 แบบน้องเงี lama. ้ยทุกอย่างปกติขนาดน้องเนาะจะได้กับสนับสนุนเกปั่นปั่นคล้องกุ้งจังลอกเลยเด้อพี่น้องคล้องหุ่นกะรสชาติแฉบอยู่พี่น้องกินเพากินอยู่แฉบรสชาติหอมชาดิแฉบดีหอมสนับสนุนเพี่แน่พี่น้องได้ื้อมาสั่งมากอะเพรากินอยู่พี่น้อง เจีาป้าบํบมาจากทั้งเนื้องผลมากไก่อือร้อนเรืบบ่มีเกียรป้าบําไม่นี่กะเอาตัวไปกอนได้พี่หน้องเดี๋ยวจะได้คลิปนาได้พี่หน้องเนื่อสบายดี